สบายดีสบายดีพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องครีมคิวดกหนึ่งเก้า มื้อนี้ได้ปลาตัวใหญ่มากจ้ะพี่น้องมีบีมซื้อมาแต่ตลาด
เอ้าไม่เรื่องมาถึงสะดุ้งละ
เอ๊ะถึงสะดุ้งมีเลี้ยง ประมาณสามโลปลาบ่เดียวเกือบหอสี่
สามโลแปด
เกือบหอสี่เนาะ
ปัดพี่น้องโอ้ย
ตัวใหญ่นะ
ตาทำไมเธอแดงนะ
มื้อนี้สิขาวคั่วก้อยปลานะพี่น้องก้อยปลากิโลเลยเนาะ
สามโลแปด
สามโลแปด
จับกันด้วยเคียมโซ่พี่น้องเอฟซีนะ
นี่
ไอ้สกิมอุ้มลูก
ง่ายกูลูกเลยอันนี้
ใหญ่กว่าเด็กหน่อยเกิดใหม่เด็กหน่อยเกิดใหม่ประมาณสามโลหาจะอันเงียงด้วย
พี่น้อง
เออพี่น้องเดี๋ยวเนาะ นี่คือปลาเนาะ สามโลแปด
ไป
สื่อนะแสนแสนสิบหาผ่านเลยสื่อ สามร้อยกว่า
ปลาไปเลย
ปลาใน
ปลาไหน
ปลาในน้ำคลองเนาะไปไป
ปลา
ย่างไปเลยอู้พุ่งสะขีบออกเลยพี่น้องแลนแลน
ก่อย
ดากไม่ไม่ใหญ่ ไปสั้นเลยล่ะ
ป้าพี่น้องมันยังเลี้ยงซอกเกตเดอร์ครีมอันแห้งบ่ถึง <laughs> แต่แม่นเฮ็ดบ่เป็น ย่านคั่วบ่ได้นะพี่น้องเนาะ บ่เคยคั่วปลา เคยคั่วแต่ปลาหน่อยพี่น้อง สามีเลี้ยงนะ
เบิ่งเด้อ
กี่ไผ่ทะเลเอาพี่น้อง
เบิ่งอ่าน
ป้าในเกตมันนะพี่น้อง ว้ายมาเบิ่งอันนี้เลย อีก มาเบิ่งป้านี่ ป้า <laughs> ไป เฮ้ยปลาผี ว้ายปลาถึงสะดวกบ่คืนบ่คืน ลงมา มาเอ้ยลงมา กินเป๊ปซี่ด้วยพี่น้องเพิ่นนะ
แล้วมีเท่าเห็นอยู่มันอยู่เสียมีน่ะ
ปลาย่างเพิ่นวะ หามีด เอาเอาผ่าละ อืมเก็บมันนะพี่น้องแม่ถือเอา มีเรื่องซอยก็ได้พี่น้องเด้อไปแล้วกิมจะไปเป็นคนซอยเนาะเป็นคนผักว่าแม่
เนื้อบ่แหนนเนาะ ถือแต่สะอุ่นบ่เนาะ
<laughs> เดี๋ยวแต่สาวจะมานะ
ถือสะดุ้งยาเหลืองเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ในเรื่องอันประตึกอยู่คลองเด้
อืมขอซอเก๊กก็ได้พี่น้อง พี่น้องมีเรื่องแลออกแล้วขี้จะไปก้นซอยเนาะซอยตอนแบบแมวเจอ ปลาสีงามด้วยพี่น้อง วันสตอง
สิ่งแบบสิ่งคู่
อืม ตัวใหญ่เนาะ อืม มาเป็ดไก่
ก็ใส่ซ้ำนั่นเลือดมันเด้
แบบเขาจะเอาขึ้นมาแต่สระได้ไหม เดือดซ้ำ
เอาโตมาลูก
นะพี่น้อง พี่น้องตอนนี้กระดังไผ่ต้มน้ำเนาะห้าสิต้ม ต้มหัวมันพี่น้อง เด้ที่ว่าแลเรียบร้อย ก็สีหัวสีขวดนะพี่น้อง มันก็สีอันนี้คือกระดูกห้าสิต้มเนาะเดี๋ยวชิมสีมาซอย ซอยหายเป็นตอนเป็นตอนนะพี่น้อง ตอนนี้ยังต้มน้ำให้มันโพดแล้วก็ เอาเอาปลาลงเนาะเอาหัวปลา ต้มน้ำสดก้อยปลาได้พี่น้องมาเด้อ แสบๆมานี่ พี่น้องตอนนี้ มีเรื่องแลสีเปล่าเรียบร้อยเนาะเดี๋ยวเขียมสิมาซอย มาซอยได้อยู่ซอง ปลาหลายเติบหน่อยมันนี้เนาะ ตัวใหญ่ปลา
ขีดเครื่องก้า
นี่นะ
ผ่าดวงนั่นนะ มีดวง
บ่เขาพี่น้อง นี่แม่
เออ
มีเป็นอยู่บ่พี่น้อง มาลุ้นนำกันเด้อ นี่บ่
สีปลาใหญ่คือสี
คือสินขวด คือสินหัว
ก็เจ้าได้มาแต่ของเนาะพี่น้อง
พี่จิ มาเฮ็ดให้เบิ่งนี่เนาะ
ซอยบาท
เป็ดเป็ดใช่ปะ
ชุบชุบชุบ
สวยไหม
เออ เออซอย
สวยได้พี่น้อง
เออ ผ่าเขากลัวจ้ะ
อ่ะ อ่ะเอาของซอยลงไปเนาะ มีร้อยดวงภูเขา
อืม อืม
อืมสีมันอย่าปแตก ซอยไปเด้อพี่น้อง ซอยสนิทบ่พี่น้องตอนใหญ่ไปบ่หรือน้อยไป หรือน้อยเกินไป
พอดี พอดีฉัน
บ่เคยซอยเนาะ ลายได้อพี่น้องกินลายเหือนเนาะ แบ่งเพื่อน สน่อยนะแม่ สี่ป่าเกือบสี่โลเลยพี่น้อง อืม พี่น้อง ตอนนี้เขาขางหมออยู่นะพี่น้อง สิโตะแล้วก็ไปเอาว่าสิไผ่ลง ซอยได้พี่น้องเด้อบาด ซอยจนแล้วหาคนมาซอยซอย สิครีมจะเป็นเซฟเองนะพี่น้อง ก้อยปลา มีแต่ขาวคั่วเลย ตัวใหญ่กว่าไหม ให้ให้บอปานไปซื้อ
ซื้ออันนั้นได้ลูกพริกแน่ครับอันมังหน้า
เรียกพริกมีอยู่
พริกป่นได้ เสีย
ก็ว่าเห็นอยู่ ตัวใหญ่บ่พี่น้อง ใหญ่บ่แม่
พอดี ยายแล้วก็บ่แซ่บ
ใหญ่ไรกับบ่แซ่บพี่น้อง หน่อยไรกับบ่แซ่บ สีนปลามันอยากอันนี้เนาะแม่มันอ่อน
โยปลาใหญ่เนาะ
ปลาใหญ่เนาะ เพื่อก็จะสิกันมาวางขายเนาะมันกะ
เลือดมันมันบ่บ่อันนั้นได้เลือดมันตกอันอยู่ในมันสามสีมัน
แน่เนาะ พี่น้องทางไทยฝนตกอยู่บ่ทางลาวร้อนแห้งตอนนี้ เขาก็สิตายแล้วแม่ เขาจะเหลือง อืม
เป็นดอนมาแล้วเห็นไหม
พี่น้องตอนนี้สิมาล้างผักเนาะผักใส่ก้อยปลาแล้วก็กินกับบ่แม่ผักสลัดนะ เดี๋ยวสิมาล้าง
ตัดหาตัด
เอาถางมันออก อันนี้ผักซีลาวบ่ หอมหน่อยบ้านเฮา
ผักหอมหน่อย ผักซีลาว
สิเอาไว้ใส่เจียว ใส่เจียวซีฟู้ด พี่น้อง น้ำเปิดมาใหม่ๆ อันนี้ผักหอมค่ะ อันนี้ผักกาดใช่ไหม
กะตด
ผักกาดตด ผักกาดตด
ผักกาดตด
ล้างฟองน้ำไปดี ส่วนของกันเลยนะ อันนี้คือผักสลัดเด้อพี่น้อง สลัด ผักงามๆพี่น้อง ซื้อเอาเด้อบไดปลูก
ยามนี่ปลูกบ่ได้
ปลูกบ่ได้ นอกจากข้างข้างใดวะ ข้างมันมีฝนหรอวะ
เจ้าผูกแถวคลองแล้วแถว ก็ขาสมปอย
น้ำเต็มจ้า
น้ำเต็มเลยพี่น้อง อ่ะ เต็มแล้วพี่น้องเต็มแล้ว
นี่เนาะพี่น้องผักเฮาแล้วก็มีมะเขือนำเนาะ อันนี้ผักกาดตรด <laughs> แล้วก็ผักสลัดแล้วก็ผักผักบัวผักหอมหน่อย แล้วก็ผักหอมน้ำ นี่ ล้างเรียบร้อย พี่น้องหม้อเดือดแล้ว สิเอาคากระบัวสิไข่ลงเนาะนี่ เอาเกลือลงเลยได้ไหมแล้วเอาปลาลงมันเพราะว่าหมออันผดอะพี่น้อง
ใส่ร้ายได้อย่างเงี้ย
โอเคพอบ่ เป็นนัว เดี๋ยวปรุงน้ำล้างไหมนะพี่น้อง นี่ ปลาลงเลยได้ไหม มันเดือดแล้วนะพี่น้อง
โพดแล้วบ่
เด้สีไอ้คักละหมอหอน
เออ เอามา
นี่ นี่พี่น้องปลา เสียลงเลย
ต้มปลาใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ
ส่วนปลานิ่ใหญ่
ปลาในพี่น้องปลาใน
ปลาไหนมาไหม
เต็มหม้อ
เพราะว่าปลาตัวใหญ่นะพี่น้องกระดูกมันลาย สีมันก็ลายไป
ถามมะนาว
ถามมะนาวป่านทองไปซื้ออยู่ สีก็เรียกได้ไหม สีมันเนาะ
นี่แล้วแล้ว
นี่พี่น้องถ้วยหนึ่ง
ได้เติบได้
นี่เนาะ
สามสี่สองโล
อะไรไก่บุกโจมตีค่ะ แต่กระถามมะนาวมะนาว น้ำมะนาว อ๋อหนึ่งพี่น้องต้มปลา นี่เนาะ เดี๋ยวสิปรุงใหม่ถ้ามันบ่แสบนะพี่น้องเนาะเพราะว่าใส่เกลือเป็นนัว ยังหมดลาย ถ้าจะบกคนเนาะเพราะว่าอย่างเสียมันมัน เดี๋ยวให้มันผดกันนะพี่น้องกำลังสิผดแล้ว ตอนนี้ถามมังนาวแล้วพี่น้องเนาะแล้วก็ห้าสิมาก่อยปลากันเลย หาพัน มังนาวโคกออกมาจากโคกสดๆเลย
หาพัน ปาดไว้ปาดไว้หลายๆแล้ว
วันนี้เซฟครีมนะพี่น้อง
ยังบีบบัดเดียว
มังนาวน้ำได้หลายพี่น้องมังนาวโคกก็จะ แม่ป้าไปซื้ออันนั้นบอก ซื้อเป็นงัวบอก
บ่ท่านละไป ไม่จะนอนสายไหม
ป่าเลยเด้ จังหมาจังหมาพี่น้อง เอาจังหมา น้ำไม่ไหลพี่น้องก็สะอ่อน พอไหม
โอ้ยก็บ่พอแล้ว ป้าหลายเตอะ
ไม่เคยละไม่เคยปลาปลา ปล่อยปลาต้องใส่มะนาวร้ายนะพี่น้องแม่นบอก
ขันลง เอาปลาลงกระซ่าง
ขาดอันนี้ลงบอก นี่บ่แม่เอาปลาลง
ปลาลงกระซ่างก่อน เออ
พี่น้องในเนื้อปลา เต็มถ้วย
บีบลง
เอาเปลือกมันออก ปกติสิบีบเอาหนังหน้าก่อนแม่
บ่บีบใส่เลยแล้วเราก็คั่นขันปลา
บีบใส่เลยนะพี่น้องบีบใส่จนเบิด หนาวหนาไม่ได้พี่น้องนะ จะสะอ่อนก็จะขายหนาวอย่าง อืมน้ำนะ บีบลงไปนะพี่น้อง มีดิบตัดคลิปเด้อ ตอนนี้กระทั่งถามของเขานะพี่น้องยังตกปลาอยู่
เด้ ปลา
คือสีหัวไหม
ปลาตัวใหญ่ค่ะ
เดี๋ยวใส่เด็กสื่อเป็นหัวกับเป็นหัวเบิร์ดด้วยพี่น้อง น้องนาวซีหมาพี่ด้วยนะ ชีพ่ออยู่แม่มาหาเลย
อืม
น้ำมันลายหลาย
ซาซา
หมัก มือสะอาดเลยพี่น้องเด้อ พ่ออยู่ไหม
อืม
ขันบ่แม่
บ่ค่ะบีบบีบเนี่ยกว่า ขันบีบเออ
นี่
เออ บีบ บีบเพื่อนน้อยนะ
บีบเนี่ย
อืมบีบน่ะเลยบีบออกจนมันแข็ง เออ
มันมีกะ
อย่าดึงออกดึงออกเลย
มีไว้เป็นมะนาวนะ
บีบค่อยบีบ บีบจนน้ำมันออกมาก่อน บีบแล้วใส่ถ้วยไว้ บีบจน ฟงอันเนี้ย
โอ้โหบีบจนว่าเนี่ย
อืม เออไปแล้วแม่สิบีบเองก็บีบพาซะก่อน พาไว้
อืมพี่น้อง บีบเอาน้ำมันออกเรื่อยนะเห็นสปอกเก็ตไหม ล้างมืออยู่ด้วยพี่น้อง ให้มันเรื่องบีบอีกเนาะ เพราะว่าครีมเห็ดประวันนี้ไปได้พี่น้อง เพราะว่าว่าห้าสิเคยเห็ดครั้งแรกเนาะ
ดึงออกโลกกลางมันน่ะ
เอ็ดมัน
พ่อบอกท่าน
เรียกขีบใส่ไม่เลี้ยงมาเห็ดกับพี่น้องไม่อยากกัน
อ่ะ
พี่น้องให้ไม่เลี้ยงขัดพี่น้อง
ใส่อีกมันหอม
ครีมขัดบ่ละเอียดปานใด ให้เป็นขันไปนะพี่น้อง ก้อยปลา เดี๋ยวจะใส่เบิ่งอันนี้นะพี่น้องต้มปลาเฮา
ต่อแล้วหอม
อืมในพี่น้องพด
แม่ก้องบีบและก่อยไป
จ้ะ เห็ดบอนี้มันกับบอนี้นะพี่น้อง
พี่น้องเอ้ยปลาตัวใหญ่ เพื่อสิเล่นะ
ซอย หอม
ไปไปสักขี้
หอมผักบัว
ล่างเลยบ่พัก
ล้างแล้วจ้า อ๋ออันนี้ใช่
มีเรื่องหรือมีขี้มเกะ
บอสิเอาถั่วนะคะ
สรุปแล้วไผเป็นลูกมือเพื่อนมื้อนี้ มีเรื่องกับซักเครื่องอยู่ตอนนั้น
ตักเกลือ
อย่าเอาเข้มไม่เด้อเข้มที่มือกับพ่อแห้งนะ
นี่เด้อเอาเอาแบบเข้มๆแล้วพี่น้อง
หามเข้มเด้อ หามใส่เกลือลายใส่พวกหอมเป็นลายได้จักแสบ
ไว้มาขัว
ซอยบักหอมพี่น้อง
ไว้มาขัวขัวเอาเนาะพี่น้องเนาะ
มีแต่ว่าเขาขัวหั่น
นี่แหละ ขีดกลม
คิมจะซอยใหญ่เด้อ
จ้า
จะซอยหางให้ซอย
ซอยตัวหน่อยๆนี่พี่น้อง
ซอยที่ที เพิ่นเป็นลูกมือเพิ่นมื้อนี้ คิมเป็นลูกมือ
เรียงกันเฮ็ด
เปลี่ยนกันเถอะ
เป็นมือเมื่อสอง
เป็นไมโครมาจอง
ป่าตัวมันใหญ่ค่ะ
มันใหญ่พี่น้อง
เมื่อใส่หน้านั้นยัง หน้าสด ใส่บุหลาย
พักบวยด้วย
ขาวแค่ไหนหนึ่งพี่น้องแก้วปลา
เป็นคำนะพี่น้อง
ก่อยปลาซะก่อนได้ป่ะ
สิกินให้เบิ่งอยู่บ่มื้อนี้เนาะ
โยกก็กินแล้วนะ ซ้ำกันอันว่าแม่นก่อยปลากินแล้วนะพี่น้องว่าแม่นตอนกิน
เพราะว่ามันคำแล้วพี่น้อง
ถ้ากินฮะกินข้าวเย็นก่อนก็ได้ซีมเบิ่ง
เย็นก็มีอยู่กินก่อน
สิซีมให้พี่น้องเบิ่งเนาะว่าสิแซ่บ พี่น้องมาซีมเองก็ได้พี่น้องมาซีม มาจ้ะ
พี่น้องสมมีหมูเด้อ
โอ้พี่น้องต้มที่สม
แซ่บ
สมน้องโมงได้ สมนี่โมงเลยพี่น้องบ้านพี่น้องเอิ้นสมอีหยังป้าด แต่แสบหลายเนาะสมนี่โมงพญาดอนเอามาแต่เดียงงัว
เครื่อง ล้างกระซ่ามาก่อยปลา
อืม อุ้ยอ้วอ้วอ้ว หอมหอมเหี่ยวหอมบะชิไข่ น้องนางขิวกำลังสีซอยผักบัวนะพี่น้องใส่ผักหลายๆเด้อห้องปลามันหลาย
นี่ยางไปซื้อเป็นนัวกันเด้อ
ปาดมีการเป็นนวดเพิ่มอีกว่ะ
นัวมันบ่พอ มันบ่พอเป็นนัว
เอาข้อเป็นนวดบ่ไหม
โอ้ยหมอเบิ่งหมอตกแล้วเต็มหมอแล้ว คุ้มค่าอยู่บ่
อืมซอยซอย
อืม
แม่ชิมละซาวแบงให้เราอะเริ่มไม่กินผิด
อ่ะเบิ่ง
แบงให้เราก็ได้ก็ชิมไปเลย
กินหมูกระทะ
กินมันเหมือนแล้วเขาเลย
เดี๋ยว
มันก็อยากขาวคือเก่า ซอยซอยไป คนซอยพักคือสิหล่อที่ว่าพี่น้อง เชียงแบบแอดแอดขึ้นเลยไหม
ตอนใหญ่น่ะ
พี่น้องอันนี้ก็คือตอน ตอนคันแล้วนะพี่น้อง พี่น้องอันนี้ตอนคันแล้วเด้อ ชิ้นกับชิ้นแดงๆเนาะเพราะว่ามันเป็นตัวใหญ่มันเหลือมันลายเด้อพี่น้อง ในเรื่องขันมักนาวเหียบหอยเนาะ หั่นอิ่งจิ่งละห้าชิมาก่อยได้ไหมเนาะ ป้าพี่น้อง แม่พัวก็พัวแม่เสร็จแล้วเด้อ พุ่นคนหนึ่งกันนอนอยู่ทางหลังเหรอแม่ซักแงงๆสตางค์ ก็ครีมก็มีเรื่องกำลังสิก่อยเนาะ
มาสิก่อยได้พี่น้อง
อืม
มีพักเนาะใส่ร้าย
ก็ควร
ใส่ไปก่อนนะ
ใส่ข้าวใส่ลายแล้วเผ็ดแล้ว
ใส่พริกป่ะพี่น้องเออ
โอ้ยสิบ่เผ็ด
โอเคแล้วเนาะ
เออสนั่นแหละปลาหลาย
เออ พอ
พริกลงไปแหละ
หัวเนาะ
อืม ข้าวคั่วลงไปพี่น้อง
เป็นนัว
ข้าวคั่วอีกนิดกว่าไม่พอ
ให้มันหอมนะพี่น้อง
อ่ะใส่เม็ดบ่
อืม
ใช้ไปดอกไม้เดียว
ใส่เม็ดเลยพี่น้องโอ้สุดยอด
ใส่แป้งนัว ใส่ลายได้เคีย
อ่ะน้ำปลาแดกลงก่อน
อ๋อ
โอ้ยมาลายเนี่ย น้ำปลาแดกลงไป
แม่
อ้าว คน
ใส่มะหอมสิ
บัวคนก่อน
บ่คนนี่นี่เนาะต้องหอมใส่
ก็เชฟครีมพี่น้องอ๋อคนไปคนมาคนลัดออกเนาะมันมาเฮาขันบางหน้ามันก็หัน
อืม
ตรงหนาคนตรงหนาคนพวกกินนะเบิ่งคิวไว้นะพี่น้องเด้อที่มาของน้องครีมคิวโดกน้องสาว
เดี๋ยวดกจะถึง
เขาเป็นแม่ค้าอะไรอยู่บ่พี่น้อง
ผิวสน
ลูกค้าแลนนี้อีนายนี่เฮ็ดซา
เห็นผ่านแล้วเสร็จแล้วไปน้อง
อืม ว่าแต่แสบเลยพี่น้อง เดี๋ยวไล่เติมนะ
ร้ายเดี๋ยวกระดูกเต็มหม้อนะ
อืม
ตก
เป็นเรื่องกระดูกสดหันทอด
อ่ะเอาหอมลง อ่ะ
หอมหาใส่ลายเนี่ยแสบ
ใส่ใส่ตัวไม่เด้อลูก
ไว้ใส่ตัวไม่ละผักหอมพักอ่ะ
ไม่พอกันนะเดี๋ยวหอมหนา
ใส่ลูกใบมันน่ะบ่ให้เหงามันก่อน
ใส่ลงลงละเออ ลองเออใส่ลายแล้วแสบใส่อีกนิดนึงเออพ่อ ไว้ใส่ไว้ห้วยต้มฮะอืม
หอมเต็ม
เพื่อไปอยากกินเพื่อไปอยากกินดิบกับขัวเอาให้พี่น้อง
แม่ล้างไก่ล้างไก่ ขัวไก่กินได้ป่ะพี่น้อง
ขัวเอาเด้อ
ขัวก็ได้นะพี่น้องเนาะมีมีดิบมีซุปมีสำลา เสร็จแบบบ่ซุปก็ได้กินแบบซุปก็ได้
เรามีเรื่องเสียเนี่ย
อ่ะมีเรื่องชิมด้วย เป็นไง
แซ่บ
แซ่บไหม
เออสิซีม
แซ่บแซ่บ
ชิมนะคิม แซ่บอยู่อ่ะ
อืม
อืมชิมเลย
เอาละ
ชิมมีคำที่สองอีก
เจิมอยู่บ้าน
อ่ะ
ก่อนนะ ยุ่งกับแบงนะฮะ
อันนี้แบ่งให้น้าสาวนะ
ถ้าน้าเลย
เออ
ก็แบ่งให้แล้วค่ะ
น้ากับแบงอันนี้ไม่เห็น
อ่ะ
อันนี้แบ่งพี่น้องแบ่งหลายแบ่งนะอ่ะ
อ่ะแบงเพื่อนเท่าก่อน
แบ่งเพื่อนเฮา
เออเพื่อน
เพื่อนเฮา
เอาสิกินตบปลา
เออแบง
เออโอเค
เอาพอไงดอน
โอเค
เอาไปแม่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเซ่เซ่ออกไปเลย
มาถ้วยห้าสิบไปกินนะแม่ตัวห้าสิบไปกินนะแม่
เอาตัวนี้เอาตัวนี้กินนะอ่ะ ใช้จ้าได้ลูกนี่
เออ
ใช้จ้า
แบ่งให้ชื่อหน่อยซ้ำนะ ผู้ละเล็กผู้ละน้อยแบ่งกันกินเพราะอะไรเคี่ยวมันนะ
อืมกินหมดแล้ว
กินมาได้ดอกอ้าวขัวจะขัวเอา
เอาไปกินเลย
แบ่งให้น้าซ้ำนะ ให้น้องอ่อนอีกสองศูนย์โอเค
พอละ
เออ ไรเหือนนะ
พอละ
ไปเพื่อน
ไปเลิศเด้เปิดไปเลิศ
เนี่ย
อืม
เดี๋ยวสิใส่ถุงฮะ
เออเสร็จท้องก็ได้ พี่น้องไล่แบงเลยเด้อแบ่งให้พี่ให้น้องอ่ะ แบ่งไล่แบงพี่น้อง แบ่งไล่แบง
พี่น้อง ท้ายขาดแล้ว
ขายขาดแล้วเด้อ
อืม
ป้าสุกแล้วพี่น้องต้มค่ะอ่ะสุกลงมาคือข้าวหอมลง
เอามาประหอมเฮา หวานนะคะขานแบบพี่น้อง ก้อยก้อยนะคะ
คือพร้อมลงไป
โอเค เดี๋ยวจะใส่ถั่วเข้าเลยเนาะดีเนาะตัวนี้เนาะ
อืมพี่น้องต้มก็ได้เกือบเต็มหม้อเนาะ เออตอนนี้นะ โอเค โอ้
สองตอนก็พอแล้วยัง
พอละห้าสองกัน
กินสองคนยังอยู่ดี
นี่เรื่องกันละอย่าง
จะเป็นกินลำดังเนี่ยสิขาหมอเขาอยู่พี่น้อง
กินข้าวเย็นกันนะ
อืมพอละ
น้ำอีกนะสดน้ำ ต้มใส่ข้าวว่าสิคาย
อืมตามันดีอ่ะบอก
อร่อยมันอย่างตาดี ตาพี่อยู่จ้ะ
กินกินกินไก่เออกินอันนี้เห็น
พี่น้องแล้วแล้วกำลังสิมากินนะตอนนี้เนาะ กินมาได้เดี๋ยวสองคน ผู้ว่าสิขัวเอา
บอกินน้อยหนึ่ง
กินน้อยหนึ่งเท่าไหร่อยากละโอ้พี่น้องก้อยปลาใน
กินเขา กินเลย
อันนี้ก็แกงอ่ะเซาครีมกินก่อน
กินเลยพี่น้อง อืม
มาเด้อพี่น้องกินข้าว อ๋อ ใจอยากหัวเดี๋ยวนี้ แต่จะเซาครีมไปกินนี้ไปแล้ว อันนี้กินซีมไม่ซื้อได้พี่น้องซีมให้พี่น้องเบิ่งแรงสิไปบัดมันแรงสิหัวเอา กินเยอะป่ะขึ้นมาแสบ
นี่ถ้าอยากกินข้าวเย็นแล้วพี่น้อง ที่มันกินน้ำลังเนาะ อันนี้ต้ม ต้มปลาเต็มหม้อ
ข้างล่าง ก็คือมะเขือเลย มันก็มะเขือ
อืมข้าวหอมแปะ ที่สองกินแล้วพี่น้อง
เอาเยอะมาก อืม กามาก
จ้า อ่ามันอยู่ที่ไหน
กินไม่ได้เนาะ ได้อยู่แบบ
อืม
ปลาตัวละสามตัวแปด
ร้าย สิบสิบปลาตอนใหญ่อีกพี่น้อง
หอย ก็จำไปกินเนี่ย
แต่
มันเรื่องกินใหม่ที่ไม่รู้
ข้าวหลายคำไปได้นะพี่น้องแต่พาป้ากินให้พี่น้องเลย
ยิ้มจะไปขัวเอาเดี๋ยวแม่
ว้าว
บอกอะไรเนี่ย
อืม
ไก่ปันฟองตกดินซะว่าโอเค
อืม
มันน่ากิน
ขายสิบล้านบาท รวย
เฮ้ยสวัสดีจะมาตันเนี้ยจะก่อน
อืม อืมอืม
แซ่บอยู่
อืม
ให้บอกว่าแซ่บคุณถึงว่าเขาคู่เอาหรอแซ่บแซ่บ
แต่พี่น้อง
เฮ็ดเองหยอกเองบ่ไหว
กับปันทองก็มากินน้ำเนาะสำหรับคลิปนี้กับสิพาไว้สมิเด้อพี่น้องบอกกันมาคลิปหน้าเด้อนี่กับก้อยปลาเด้อพี่น้องกินข้าวยามแลง
ปานทองว่าข่อยก็อยากเขานำในคนนั่นเนี่ย
<laughs> ซองกินเด้อพี่น้องเพิ่นก็เฮ็ดซอง
ขี่รถมาชมพูนี่อยู่สิ
ขับรถได้ไหน
อ้ำเสียมด้วยเนี่ย
หายว่าปลาปันทองซิม
ตัวดู ต้องขอปาก
ปลา โอ้ยแซ
มันฮ่อด
บ
เราอยู่
พี่น้องคลิปนี้กับสิพาไว้สมิเด้อพอกันมาคลิปหน้าบ๊ายบายสบายดี